จ้าขมันมาออกศึกครับผม นกบ่าลงครับผม อยู่ไกลนะครับ ซูมหน่อยครับซูมหน่อยอาจจะเป็นภาพเบลอๆนะครับผม น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม เห็นยึกยึกขาสองสามรอบครับผม ไปครับผม ไปรับชมกันครับผม ก็มาหาก็มาครับวันนี้นกพะเนียดหนึ่งตัวนกดินหนึ่งตัวครับ ไปครับผม ภาพอาจจะไม่นิ่งเหมือน คนถ่ายคลิปนานๆครับผมเพิ่งหัดถ่ายครับผม ไม่น่าจะรอดครับ15 หลักพอครับ เอาเลยเข้ามาเลย มาเลย นกกับผัดขนอยู่ครับผัดขนแซมครับ ครับเฉลย ไปหมดแล้วครับขึ้นขี้น ครับหน้าตาเฉลยก็จะประมาณนี้ครับ ตีหองมาแต่ไกลเลยครับตัวนี้ เอาเข้ามาเลย หลังจากโดนหมากัดครับ รอดตายมาได้ครับผม ขายังเก็บอยู่ครับผม ยังไม่เหมือนเดิม แต่ก็หมานครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ